ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ แปดมกราคมหกเก้านะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ เจ็ดมกราคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งหน่อยนะครับก็คือ หน่อยปกตินะครับมา ล่างนะครับมาล่างศูนย์เก้าเนาะก็เป็น ตัวเลขคู่เดียวที่มาในตารางเนาะ ก็หลายท่านนะครับคง โชคดีกันนะครับก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วย ก็แล้วกันเนาะ ก็ถือว่า มาต่อเนื่องกันหลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับ กลุ่มตัวเลขจากหน่วยปกตินะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ แปด มกราคมหกเก้าเนาะลักษณะของสูตรหรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับตัวเลขในตารางกันนะครับ
มาดู
หลังจากที่ลุงตั่นได้การวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์ลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ แปดมกราคมหกเก้าเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้ห้าเนาะ แถวที่สองได้สี่ แถวที่สามได้สองนะครับแล้วก็แถวที่ สี่ได้ศูนย์นะครับ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ ห้า ห้าแล้วก็หกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่เนาะ ทีนี้ก็ สี่ สี่แล้วก็ห้าเนาะ เนี่ยต่อมาก็จะเป็นสาม อ่าเป็นสามนะครับ แถวที่สาม สอง สองแล้วก็สาม อ่าตัวนี้เป็นหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็ ศูนย์อ่าศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เก้าเนาะ อ่า ก็ได้มา ครบทั้งสิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ แปดมกราคมหกเก้าเนาะลุงตั่นให้เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งรองสองนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่ง ชอบหนึ่งรูดหนึ่งชอบสองรูดสองนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัว ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าศูนย์หนึ่งเนาะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองสี่ สองเก้านะครับ อ่า ต่อมานะครับสามหนึ่ง สามเก้าเนาะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ อ่า ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ ก็ประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่นะครับ เป็นคู่ ซ้ายเนาะซ้ายมาขวา ลักษณะนี้ ก็คือหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแถวที่ สองที่สามนะครับแถวที่สองที่สามก็จะเป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้ก็คือสามหนึ่งนะครับ แล้วก็ แถวที่ สามที่สี่นะครับ ก็คือ ขวามาซ้ายลักษณะนี้ก็คือ สามเก้าเนาะ แล้วก็มาแถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามก็จะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางเนาะ ห้าสอง อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่หนึ่งที่สองเนาะ ก็คือ ตรงกลางเยื้องมา ซ้าย ห้าสามก็ได้มา ห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า หนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัว ที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มันดู มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ แปดมกราคมหกเก้าเนาะ ลุงตั่นให้หนึ่ง หนึ่งกับสามเนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะ มีตัวเลขที่ วางในตารางเนี่ย ไม่เหมือนกันเนาะแต่ เป็นในลักษณะ ใกล้เคียงกันเนาะ ก็มีความสัมพันธ์กันทั้งสี่แถวเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็ มีอยู่ หลายคู่เนาะที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะซึ่งหลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หนึ่งคู่เนาะซึ่งกับตรงกับตำแหน่งที่ มีการเทียบสถิติมานะครับซึ่งก็ การ ที่มีผลลัพธ์ในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ